ตอนนี้ก็เอาไปห้องผ่าตัดแล้วทุกคนน้องวมจะ่ได้ขอถ่ายต่อเนาะเพราะว่าจะสบายดีุนสบายดีกันยามค่ำๆด้อเนาะคือวันนี้เนาะทุกคนน้องอยู่กับมีข้าวมาบอกอีกแล้วเนาะคือเขาจะนำโพไปผ่าตัดน้องมือนี้เนาะเนื่องจากว่าตีนโพขนาดอกเซบตอนตอนทำแรกอะตอนแรกะ พ่อลุงแลเนะอมเนาะ <Okay. S 2> แล้วมื่อนี้ล่ะอักเสบแล้วแม่่ันพาพ่อไปคลินิกเนาะแล้วไปกวดเบาหวานพ่อึ้นห้าร้อยป่ายแนละ้วทุกคน ตกใจแหงเนาะคือโอ้คือ่าสิหลายเป็นอันปกติกระเสียนสามรอยเนาะเมนสูงสุดสามรอยอันนี้ต่ว่าห้ารอยเนาะเบาหวานพ่อขึ้นเนาะแล้วเพิ่นอ่าแนะนําให้พ่อไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลเนาะตอนนี้สิเอาพ่อไปโรงพยาบาลด้วยการไปผ่าตัดพ่อกับพ่อกับแม่มือแรงคไข้แรงๆนี่พ่อกับแม่ท่านพากันไปกวดยุคลินิกแต่ท่านหมอท่านว่าอู้อัานยุคลินิกนี่เครื่องมกันอยังบ่พร้อมคืออยู่ห้องหมอพากันพาไป แล้วเพื่อนเราบอกให้เดี๋ยวค่อยสีพาตัดให้เดี๋ยวผาอ้ายเพื่อนกับท่านหมอ,อกับห้งจักกันเนาะแล้วเพื่อนเราบอกว่าผาอ้ายเพื่อนไปห้องหมอสีพาตัดให้เนาะกาบุงหงว่ามันสิไปราบลื่นจังไดเนาะแต่น้องบอมสีไปถ่ายความคืบหน้าให้ทุกคนได้เบิร์ดด้ยวยยุทีห้องหมอเนาะตอนนี้กําลังสิพาพ่อไปห้องหมอทุกคน ก็เสียใจก็คือเบาหวานโคึ้นเหงเนาเซลโคเลยบาดเพลโควนานสาวนอนเนื่องจากว่าเบาหวานขึ้นเนาะทุกคนไปเดี๋ยวเาขอให้น้องว่องกับแม่แล้วขอให้พ่อไปนอนดูที่เหากระบุพีรถใหญ่เนาะสิไปหลายคนกลับไปบ่ได้เพราะว่าตอนนี้คั่มเร็วเดี๋ยวขอให้น้องว่องและแม่กับพ่อไปนทุกคนเดี๋ยวไปบึ่งพรมกันเนาะคืบหน้าอยุลพันธ์ปัญญาเนาะป็นจังไดเนาะอาการหอดผ่าดตัดเกียวร์ให้พ่อพาตัดบริสิจังไดเนาะทานหมอใหญ่คือจิกวดอีกทีคุณว่าเนาะไป นีนะตอนนี้เ,เข้ากมาฮอ้องหม้อแล้วเนาะบรรยากาศอยู่ห้องหม้อก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนตอนนี้พ่อกะยืนอยู่ท่าไม้ขันเท้าของแม่อยู่คือเข้า<อ>มา้องหม้อเมื่อน,นี้มาํำกันสามคนคือน้องบอมแล้วก็พ่อแล้วก็แม่ไมีอย่าเฮาที่ไปเข้าไปอยู่ห้องพยาบาลเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงจ,จะได้ปาาแนนอนบอกเพราะว่าทานหมอเป็นนัดมาป้าเนาะ๋ยาถามความถามของแม่ก่อนว่าเพิ่นนัดยังไงเพิ่นว่าจังไงแม่ป้าขึ้น เพื่นบอกให้มากวดมาปาดบึงเนาะแม่โทรสามแม่ขอนึ่เพนะื่อนเอาเบอร์โทรให้เนาะ <c oughs> ดอเอเร์ร <c oughs> อบุญจันทร์อ่าคือท่านหมอผู้นี้กะห้งจักกันนะ่อยเนาะก็เลยไปหาเพื่อนอยู่ไปไปคลินิกน่ไมเนาะไปคลินิกเพื่อนแล้วเพื่อนนัดมากวดมาปาดอยู่ห้องหมอคือตอนนี้นเพื่อนกันน่งพาดเนาะ นางทาทานหมน่นคนสามบลูปนางทาทานหมน่เนาะนี่ทุกคนปากบาดของพกก่อกระโจมานี้เนาะยังพ่นนานเสาร์นี่นี่คือคือยานมันเป็นหนองทุกคนนี่นะเพราะว่าอันปากบาดนี่วันนี้เสาร์้นะเนาะเนาะแต่ว่ามีตะบดนี้นี่ยา,นนม,านนมันเป็นหนองเพิ่อนก็เลยมานับเป็นนองเป็นน่องบมเมนตาน มันเป็นหนองเพราว่าบุคอลมันเป็นหนองมันมันเป็นหนองอืมอืมมันเป็นน้ำหนอง,นนองพ่อก็คอยดูดเอาเข็มพันคอยดูดน้ำหนองออกนอนแต่ะมือกันแต่ว่ามือน,น,น,นี้พอตัดสินใจมานหนองหออีกครั้งหนึ่งตอนเข้ามาสุดแล้วนี่แม่อ่ามายิปพันโบเมนทานหมอตูวนี้เนาะแล้วก็บ่ไดมากววอยุ่ห้องหมอนี่เลยตั้งแต่นั้นก็ไปยุ่วเวียงไปห้องหมอเวียงเพื่อนกบบระบ่ยอมพาตัดให้เพราะว่าเพื่อนเาเป็นบาดแผลน้อย เป็นบาดเพน้อยแต่ว่านานเสาร์เนาะแต่ตอนนี้กระทานหมอเพื่อนก็มาละแต่เพื่อนจัดยาแล้วก็พอก็ที่เขาห้องผ่าตัดนาะบัดนั้นคือตอนนี้ก็เข้าไปห้องผ่าตัดแล้วเพื่อนจะบอกให้ทายปันหดเนาะทุกคนพอเดินจะเข้าไปห้องผ่าตัดแล้วคือตอนนี้แม่ท่านก็เอายาเนาะน้องบอมจะอยู่กับพอ่อ ทุกคนนะ้องบอมจะบ่ดได้ขอถ่ายต่นะอเนาะเพราะว่าจะได้ถ่ายได้ั้นนะี<ม>้เนาะเดี๋ยวถ้าพอพาตัดแล้วจะมาเป็นอากาศอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าจะเป็นจังไดตอนนี้มีคนท,ท่านมอ,อสองคน ปต้องกังวลบต้องเอจริงร <Okay. S 1> at wow. ิงเรื่องพาตัดแต่เนาะว้าวในที่สุดก็ออกมาจากห้องพาตัดโดยปลอดภัยเนาะโค้กันเงเพื่อนจะพาตัดเพื่อนจะเอาเสื้อเนื้อลายออกเนาะเนื้อหายเนื้อหายจากขาโถออกว่าเมื่อวานนี้พอน้องบ่มฮัน ยืนอยู่คู่พ่อถามว่าพ่อเมื่อยบอกพ่อว่าบ่เมื่อยเนาะแต่น้องผมมันเมื่อยแทนเนาะคนดึงดึงดึงเลือดอันดึงอันซินออกกันเฮ้ยทางพีเมื่อยละเดี๋ยวไปเจอกันยุ่งงานแล้วทุกคนตอนนี้สิพาพ่อเมื่อยก็นเนาะก็จะประมาณนี้เนาะท่านหมอเพิ่นกะซูเพิ่นกะเห็ดห้สุดเนาะต่อนนี้ก็มาฮอดเหือนตอย ดีเนาะคือพ่อขับมาพ่อบอกให้ใครขับให้้องบวัสิครับพ่อก็ไปให้ขับเนาะนี่ขาปาดหอหืปาดทางเลือดทางน่องทางน่องเลืองน่องเลืองน้องเลือดน้องเลืองน้ำ้น่องหอเยวบบอกหูและเหียวบ่เหียวเลนอนนอาว่าเปนอาวนางจัง ต่ันยหยนั่เลยอ่เปแค่อายมันน้ำมันงสิทธิ์แอลกอหอแอลกอฮอ์บ่บ่นะโอ้เป็นคนโควิดไป้นคตโควิดอยู่หันเปลวละเอาพะสิสสิแล้วสิอีกอาวเดี๋ยวคุ เอาอยู okay. mm ่ซ okay. mm ีดอยู mm ่อนมันถือว่าออกเออนี่ออกเราซีดลาดมันนอนอีหอนอนเนาะอ้นดปเอาน้ำไะจังวะการซีประมาณนี้เนาะทุกคนไปผ่าพ่อไปผ่าตัดครั้งนี้กับแบบผ่าพ่อไปผ่าตัดครั้งนี้คือท่านหมอเพิ่นผ่าตัดให้เอเาพิ่นเอาอันนี้ผ่านไว้เนาะนี่เพิ่นเอาอันนี้ผ่านไว้นีระเบิดเหรอว่าหมด จะีสดงนเป็นเอานี้ผ่นไวคือลก็เอหเลเข้าเบเขาโบเอ็ดให้ทานหม้ออันนี้บ่มีผู้เดินเหตให้ทานหม้ออันนี้จังมาเ็ดให้นะขนาดเห็นบอกโ่คนบ่ได้เลยขนาดไปถุงหม้อเวียงพ่นยังโบ่พาตัดให้อายอันนี้พ่นจัากัาตัดให้แม่มึงกัะแม่มึงก็ดวงดีเลยไป็นชื่อเป็ชื่อมันะที่เขาบอกได้เป็น บางอิเีัเียรแม่อ้ี้ยมันเอาเราเาบุญดีีเฮ้หอาสวาวหัเหาบอเขาจจากน้อยก่ออนเ็นมาไน่เนี่ยมา่าน่นะบ่สวาวมันมาน่นเตยมันแนน จากน้อยแม่ยาวหมื่นละเฮ้ยเป็นไงยาวหมื่นเฮ้ยไปหันโอ้ยพ่อหันโคตรนือเนาะถามว่าเจ็บบอเบ้าไเจ็บแต่น้องบอกมันทางพี่โอ้เจ็บแทีนแล้วเนมอันขนาดว่าเจ็บแต่ก็ยังเนมตาดีเนมเบิ่งเพลินอยู่มัดยูหันมันหันแสนห้าสิบขันแสนห้าสิบห้ามันเอาแสนห้าสิบห้า แล้วแม่เอาให้มันเศร้าพันสิเขาเฮ็ดดีนะคนเฮ็ดดีเลยแล้วมาซื้อปอกใส่หม้อด้วยคนซักพันสี่ด่านห้าล้านแล้วบางคนมาตู้นีนเป้าเอาไข่เอาไข่แต่วันสิ้นมันน่องยังน้องไม่ยังหูมาเอื่นแ่ห้เอามาตู้นีนเป้าเมตู้เพิ่นมาลินเนาะเมตู้แก้วเพิ่นมาเฝ้าเฮือนให้ลูกสาวคือแม่บัวเพิ่นเป็นไซติ้งเนาะไซติ้งแตก แตกแล้วมันไปแม่บัวก็ไปพาตัดแม่ของน้องใต้เนาะไปพาตัดไส่ติ่งแตกแล้วไปไปถือไส้จนเขียวเนาะถือเครื่องในจนเขียวแต่เพื่อนกระหม่อมมือนีเนาะไปตู้เพื่อนมานอนเฝ้าเพื่อนให้ลูกสาวเราบงนี้นะไปตู้ของน้ำพริกเนาะไปตู้ของน้ำพริกเพิ่นเพื่อนบอกให้มืออื่นทัานไปกวดเบาหวานแล้วก็เพื่อนอันสามมือแล้วไปล้างแผล เท้าพอนี้ไปล้างแผลอยู่หงหมอสามมือแล้วไปล้างสามมือแล้วไปล้างเพงื่นวานะอันนี้ก็<ช>มัดไว้เ่อให้เอาออกอยู่ทีู่ไปจะิตามมาวัานนะมาาัน <laughs> จะให้เพื่อนท่นแหละบางเทีเพิ่นกันแหละเป็นคนล้างให้นะแกมาแล้วตื่ อับเซ็ดทางในมันมันาเซ็ดเน่าหนังนันดีมาเซ็ดเน่าเน่าเลยเนาะมันแน่เป็นมันไปค่ไข้ไปจับถ้วยหับมันนี่เอามาหยับมันในกองมาจับจับเส้นจับจับจับอเออเส้นแทงเข้าไปนิดนึงเพิ่นเอามีดปาดเอามีดผ่าตัดหนะปาดบ้นเอาายาด้วยวะไม่ให้ลูกชายซื้อยาเลย บ่ก no, no, ูก right? ็ไปตัวข้ากูนี่แหละกูได้เดินแล้วอะยังให้เจ็ดสิบขันเป็นยานเคงบาเทนถึงแสนปลายโอเคแล้วทุกคนขอส่องทำกระพาพ่อเนาะวันนี้กลับไปพื่งพี่ประมาณวนอาทิตย์เนาะว่าคือคือเริ่มต้นใหม่เนาะวันนี้นับจุดมาเป็นเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่คือที่ผ่านมาฮะน่ะแบบไป็นตัวท่านก็คือแบบบุญผู้ใดขาป่าบุญปาฏิบุญปาฏเนาะ ปกติก็เสีเอายาให้กินเอายาให้กินเนาะอันน้องยุบแป๊กไปเรียนนะกระยักไปผ้าท่านพี่มันปูผ้าเพิ่นว่ามันบ่ได้เป็นอย่างหลายเพิ่นว่าทีตอนไปนะจริงมาตั้งเสกทำในทำเลยนะทุกคนโอเคเนาะนี่ก็กระจาทุกคนไปก่อนเล้วเพราะว่ายางเอับสิน้อ์ระวงน้ำจูกระพายม่นี่มันตั้งศูนย์ไหมล่ะปัวศูนย์ศูนย์ไหมล่ะตั้งกกมือตัวนี้นะเริ่มปัวมันทีอีกบัดนี้นะ หัวคือ er <makes noise> มันดีหัวสุดแล้วป่ะนี่ยหัวไทยสุดโอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดเซ็กต์กดสมัครให้เป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อเนาะเพียงคลิปนี้ก็จะจบเวลาไปก่อนเนาะเอาวัเอาัลลอฮฺปนี้มอนแท้กันสาดต้วนเนาะอต์ตอนแรกก็ว่าสิไปอ่าวัดเพื่อเธอเลยนอนแบบไปเลี้ยงเซนติกะว่าอาเีบนักนอนต้องพ่าตัดด้วนเขาก็กระถันหันเนาะกระถันหันเลยอังก็โมคิดว่าสีอันแบบ จีบสาวยิ่เชื่อเราิเฉพาะเาที่สาสเสาเลยกับโบเฮสากับโบสาแล้วกประวาตัคืนที่ห่อยห um. ้าร้อยห้า <Yellow> ร้อยัวแลยคุณนะห้าร้อยสักัระวตเาโอเคเนาะเป็นนี่ก็จะลาไปก่อนเลยเราเป็นแังใก็จะมาอัปเดตททีอาการของพ่อีกเชื่อนึงเนาะเื่อว่าไปผาตัดเนาะเราจะประมาณนี้แลคุณฉาทีนี้ก็ลาไปก่อนได้สบายนี่ยหมสบายใ่ยุ่ ห <laughs> ลังจากยาออกฤทธิ์ก <laughs> ็คางเป็นคางปานเดินเน้อบันนี้เนาะยาเซร้าออกฤทธิ์แล้วก็เจ็บแพลงน้อบันนี้ <laughs> <laughs> อด๊อดอดุ๊ดอ๊ดโอ้ย